เช้าตรู่ของวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 บริเวณชายแดนไทยกัมพูชามีหมอกบางลอยต่ำจนเห็นพื้นดินเพียงลางๆเสียงลมหอบผ่านยอดไม้แห้งกรอบดังสั่นไปทั่วบริเวณทำให้ฐานปฏิบัติการเล็กๆของทหารกัมพูชาดูวังเวงกว่าทุกวัน โซวันทหารหนุ่มวัย 20 กว่าๆตื่นขึ้นมาพร้อมภารกิจเดิมที่เขาทำทุกเช้า นั่นคือการขัดปืนกลหนักประจำฐาน ลำกล้องเหล็กสีหม่นวางอยู่บนขาตั้งที่ถูกดัดแปลงจากเหล็กเก่า แต่แม้จะดูไม่ใหม่ทว่ามันยังคงเป็นอาวุธทรงพลังที่สามารถสกัดกั้นศัตรูได้หากจำเป็น โซวันค่อยๆใช้ผ้าเนื้อหยาบเช็ดไปตามลำกล้อง เสียงโลหะเสียดสีกันเบาๆกลายเป็นเสียงเดียวที่ดังก้องในความเงียบ เขารู้ดีว่าช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวผิดปกติทั้งสองฝ่าย แม้จะยังไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น แต่ความรู้สึกอึมครึมก็เกาะแน่นอยู่ในใจทหารทุกคน ผู้กองของเขาเดินเข้ามาพร้อมเอกสารคำสั่งใหม่ สีหน้าของผู้กองบอกชัดเจนว่ามันไม่ใช่เรื่องดี คำสั่งระบุให้ทุกหน่วยเตรียมอาวุธพร้อมใช้งานทันทีเพราะมีรายงานว่าฝั่งไทยขยับกำลังในเวลากลางคืน โซวันหยุดมือชั่วครู่แล้วมองไปยังเส้นลวดหนามที่แบ่งเขตแดนอยู่ห่างออกไป เขาไม่อยากให้มีเหตุอะไรเกิดขึ้น แต่ไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่ว่าสถานการณ์กำลังตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ หลังจากได้รับคำสั่งโซวันและเพื่อนอีก5คนเริ่มขนกระสุนออกจากโกดังเล็กๆด้านหลังฐานกล่องกระสุนเหล็กที่เต็มไปด้วยคราบสนิมถูกยกขึ้นมาวางเรียงใกล้แท่นยิง ปืนกลหนักถูกตรวจสอบอย่างละเอียดตั้งแต่ระบบป้อนกระสุนไปจนถึงคันรั้ง ทุกคนทำงานด้วยความเงียบราวกับต่างคนต่างจมอยู่กับความคิดของตัวเอง ฟ้าขมุกขมัวเหมือนฝนกำลังจะตกทำให้บรรยากาศดูหนักอึ้งกว่าเดิม บางคนเหลือบมองไปฝั่งไทยที่มีแนวต้นไม้หนาทึบปกคลุม พวกเขาไม่เห็นการเคลื่อนไหวใดๆแต่ก็ไม่มีใครวางใจเสียงผู้กองประกาศให้ทุกนายเตรียมเสบียงและน้ำดื่มให้พอสำหรับการประจำฐานยาวตลอดทั้งคืน เพราะอาจต้องอยู่ประจำจุดตลอดเวลาโดยไม่สามารถสับเปลี่ยนกำลังได้ โซวันรู้สึกถึงความกดดันที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละน้อยแต่ก็ทำได้เพียงยอมรับและทำหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุด เมื่อเวลาล่วงเข้าสู่หัวค่ำความมืดปกคลุมไปทั่วแนวชายแดนจู่ๆเสียงปืนดังขึ้นสองนัดจากฝั่งป่าทำให้ทั้งฐานตื่นตัวทันทีโซวันรีบวิ่งไปประจำปืนกลหนักที่ตนรับผิดชอบ เขาตั้งลำกล้องขึ้นสูงเล็กน้อยเพื่อเฝ้าระวังในทุกทิศทาง หัวใจเต้นแรงจนเขารู้สึกถึงแรงสั่นในอก แม้จะไม่เห็นว่ามีใครอยู่ในป่ามืดนั้น แต่ทุกคนรู้ดีว่าเสียงปืนในพื้นที่พิพาทไม่มีทางเป็นเรื่องธรรมดา ผู้กองสั่งให้ทุกนายงดใช้ไฟฉายเพื่อลดการเป็นเป้า และให้ใช้กล้องตรวจการแบบอินฟราเรดแทน เสียงวิทยุรายงานจากฐานใหญ่แจ้งว่าไม่ได้รับข้อมูลว่าฝั่งไทยมีการยิงปืน ทำให้สถานการณ์ยิ่งคลุมเครือโซวันจ้องไปยังความมืดราวกับกำลังรออะไรบางอย่างที่จะพุ่งออกมาจากป่า เขาคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวและหวังเพียงว่าคืนนี้จะผ่านไปโดยไม่มีการปะทะ แม้เสียงปืนจะเงียบลงแต่ความเงียบกลับทำให้ความตึงเครียดทวีคูณ ทุกคนต้องสลับกันเฝ้าจุดจนถึงรุ่งเช้าโดยไม่ได้นอน โซวันกำปืนแน่นตลอดเวลาบอกตัวเองว่าหากเกิดเหตุการณ์ใดขึ้น เขาต้องพร้อมแต่ในใจลึกๆเขาภาวนาให้มือของเขาไม่ต้องเหนี่ยวไกแม้แต่นัดเดียว ความหวังนั้นยังคงอยู่แม้ว่าความกลัวจะเกาะติดอยู่ทุกลมหายใจก็ตาม รุ่งเช้าหลังคืนที่ได้ยินเสียงปืน สายหมอกค่อยๆจางหายไปพร้อมกับความเหนื่อยล้าของทหารทั้งหน่วยที่แทบไม่ได้นอน โซวันลุกขึ้นจากแท่นปืนกลด้วยอาการมึนล้า ดวงตาของเขาแดงก่ำเพราะเฝ้ายามตลอดทั้งคืน ผู้กองสั่งให้หน่วยลาดตระเวนสองนายออกไปตรวจสอบบริเวณที่ได้ยินเสียงปืนเมื่อค่ำวาน ขณะที่คนอื่นๆต้องประจำจุดต่อไปโดยไม่ลดระดับการเฝ้าระวัง แม้ดวงอาทิตย์จะเริ่มขึ้นแสงทองกระทบลงบนยอดไม้ทำให้พื้นที่ดูสงบลง แต่ในหัวใจของทุกคนกลับไม่สงบเลย โซวันนั่งทำความสะอาดปืนกลอีกครั้ง ทั้งที่เพิ่งทำไปเมื่อคืนเขาทำเพียงเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่ากำลังควบคุมอะไรได้บ้าง ในขณะที่ความไม่แน่นอนกำลังล้อมรอบเขาอยู่ การขัดปืนทีละส่วนทำให้เขาใจเย็นลงชั่วคราว จังหวะการหายใจเริ่มสม่ำเสมอขึ้น แต่ไม่นานนักหน่วยลาดตระเวนก็กลับมาพร้อมข้อมูลที่ทำให้บรรยากาศหนักอึ้งลงอีกครั้ง พวกเขาบอกว่าพบรอยยางรถยนต์และรอยเท้าหลายคู่ตรงจุดที่ได้ยินเสียงปืน แต่ไม่พบปลอกกระสุนหรือหลักฐานบอกว่าฝ่ายไหนเป็นผู้ยิง มันเหมือนมีใครบางคนตั้งใจจะให้เกิดความสับสน ผู้กองขมวดคิ้วแน่นก่อนจะสั่งให้ทุกนายเตรียมแนวป้องกันให้แน่นหนากว่าเดิม เพราะสถานการณ์อาจบานปลายได้ทุกเมื่อ การเสริมแนวป้องกันเริ่มต้นขึ้นอย่างเร่งด่วน โซวันและเพื่อนทหารอีกหลายคนต้องหากระสอบทรายมาเติมแนวป้อมปืน รวมถึงตรวจสอบจุดซุ่มยิงรอบค่ายให้พร้อมใช้งาน เสียงทุบเสียงโยนกระสอบและเสียงเหล็กกระทบกันดังระงมทั่วฐานเล็กๆนั้นกระทั่งแสงแดดเริ่มแรงขึ้นทุกคนก็ยังไม่หยุด แม้ความเหนื่อยจะกดลงบนไหล่ของพวกเขา แต่ไม่มีใครยอมชะลอเพราะรู้ดีว่าในพื้นที่แบบนี้ความประมาทเพียงเล็กน้อยอาจหมายถึงชีวิต ช่วงบ่ายท้องฟ้าเริ่มปิดเมฆเทาเคลื่อนต่ำลงเหมือนเป็นลางบางอย่าง สายลมเย็นพัดแรงจนธงเล็กๆหน้าฐานสะบัดเสียงดังพอถึงเวรของโซวันเขาถูกสั่งให้ตรวจสอบระบบยิงของปืนกลหนักอีกครั้ง เขาเปิดหีบกระสุนเช็คจำนวนกระสุนไล่ตรวจแท่นหมุนและคานรองรับทุกจุดอย่างละเอียด ความเงียบปกคลุมทั่วฐานมีเพียงเสียงลมหอบพัดผ่านสลับกับเสียงโลหะที่เขาจับต้อง มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เขาได้คิดถึงสถานการณ์ทั้งหมด ทุกรายละเอียดเล็กๆดูเหมือนจะบ่งบอกว่ามีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น แม้เขาจะไม่รู้ว่าเมื่อไรแต่ก็สัมผัสได้จากบรรยากาศหม่นทึบที่คลุมพื้นที่โดยรอบ ช่วงเย็นของวันเดียวกันนั้นเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ฐานทั้งฐานต้องยกระดับความระวังขึ้นอีกครั้ง เมื่อมีเสียงเครื่องยนต์แผ่วๆดังมาจากท้ายป่าทุกนายรีบจับอาวุธประจำตำแหน่งในทันที โซวันหันปืนไปทางต้นเสียงตั้งใจจับทุกความเคลื่อนไหว เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆก่อนจะเงียบไปอย่างกระทันหันทำให้ทุกคนยิ่งระแวงหนักกว่าเดิม ผู้กองสั่งให้หน่วยลาดตระเวนออกไปตรวจอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ให้เคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะอาจเป็นการล่อให้หลงกลก็ได้ ความตึงเครียดกลับมาปกคลุมอีกครั้งแม้เหตุการณ์จะผ่านไปแล้วหลายชั่วโมง ผู้กองสื่อสารกับฐานแม่ทัพผ่านวิทยุเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติม แต่คำตอบที่ได้รับกลับมีเพียงคำเตือนให้ระวังบุคคลที่สามอาจพยายามสร้างสถานการณ์ ความไม่ชัดเจนนี้ทำให้ทุกคนยิ่งกังวล เพราะหากมีฝ่ายที่ต้องการปลุกปั่นจริง สถานการณ์อาจเลวร้ายลงอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องมีใครตั้งใจให้เกิดการปะทะ เมื่อเวลาล่วงเข้าสู่ค่ำท้องฟ้าถูกกลืนด้วยสีหม่นสนิทดาวไม่ปรากฏแม้แต่ดวงเดียวมันเหมือนค่ำคืนที่เงียบเกินไปจนน่ากลัว โซวันยังคงประจำอยู่ที่ปืนกลของเขาอีกครั้ง รอบตัวมีเพียงแสงไฟจากหลอดเล็กๆที่คลุมด้วยผ้าดำเพื่อลดความสว่างไม่ให้เป็นเป้า เขามองออกไปยังความมืดที่ขยายกว้างอยู่เบื้องหน้า ความรู้สึกเหมือนมีสายตาเฝ้าจับจ้องจากป่าลึกทำให้เขายิ่งกระชับมือบนด้ามปืนแน่นขึ้น ลมหายใจช้าและหนักราวกับต้องการฟังทุกเสียงที่ดังขึ้นในความเงียบ การเฝ้าระวังในคืนนี้ไม่ต่างจากคืนก่อนหน้า แต่ความอึดอัดกลับทวีขึ้นสองเท่า เพราะตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่ามีการเคลื่อนไหวบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนแต่ไม่อาจระบุต้นตอได้ โซวันหลับตาชั่วครู่แล้วภาวนาให้คืนนี้ผ่านไปโดยสันติ เขาไม่ต้องการเห็นความสูญเสียไม่ต้องการให้เหตุการณ์เล็กน้อยกลายเป็นชนวนของเรื่องใหญ่ แต่ในฐานะทหารเขาก็รู้ดีว่าหน้าที่ของเขาคือการปกป้องฐานและเพื่อนร่วมหน่วย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามความเงียบยังคงดำเนินต่อไปมีเพียงเสียงลมและหัวใจของทุกนายที่เต้นรัวในความมืดที่คาดเดาไม่ได้ แม้จะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ แต่ความรู้สึกว่าพายุใหญ่อาจกำลังจะมาในไม่ช้าก็ยังคงฝังแน่นอยู่ในใจของโซวันและทุกคนในฐานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ช่วงบ่ายของวันที่สถานการณ์เริ่มเดือดขึ้น ฐานเล็กๆใกล้ชายแดนกัมพูชาต้องตกอยู่ในความตึงเครียดครั้งใหม่เมื่อมีเสียงฮัมเบาๆของใบพัดดังลอดผ่านยอดไม้ทุกคนเงยหน้าขึ้นแทบพร้อมกันเพื่อมองตามเสียงนั้น ไม่กี่วินาทีต่อมาโดรนลำหนึ่งบินผ่านเหนือฐานด้วยความสูงไม่มากจนมองเห็นได้ชัดเจน โซวันรีบหันปืนกลหนักขึ้นทันที ลำกล้องเหล็กเย็นเฉียบชี้ขึ้นสู่ท้องฟ้าที่หม่นทะมึน เขารอคำสั่งเพียงเสี้ยววินาทีเดียวก็พร้อมเหนี่ยวไก แต่เสียงตวาดของผู้กองก็ดังขึ้นก่อน ผู้กองสั่งห้ามยิงโดยเด็ดขาดเพราะยังไม่รู้ว่าโดรนเป็นของฝ่ายใด ความลังเลชั่วครู่ทำให้ทหารทุกนายยืนนิ่งอย่างระแวดระวัง เสียงใบพัดของโดรนดังหึ่งอยู่เหนือศีรษะเพียงไม่กี่อึดใจ แต่กลับรู้สึกยาวนานเกินจะบรรยาย เพราะมันอาจหมายถึงสายตาของใครบางคนที่กำลังจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาอยู่ โดรนลำนั้นบินนวลเล็กน้อยก่อนจะพุ่งออกไปทางทิศเหนืออย่างรวดเร็วจนหายลับไปจากสายตา ทิ้งความเงียบและความสงสัยให้ลอยค้างอยู่ในอากาศ ทันทีที่โดรนหายไปฝ่ายสื่อสารรีบวิทยุสอบถามไปยังฐานใหญ่เพื่อขอข้อมูลยืนยัน แต่คำตอบที่ได้รับกลับทำให้ทุกคนยิ่งงงมากขึ้น เพราะฝั่งไทยเองก็แจ้งว่าพวกเขาก็เห็นโดรนไม่ทราบฝ่ายบินผ่านในเวลาเดียวกัน นั่นหมายความว่ามีบุคคลหรือกลุ่มที่ 3กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่พิพาทแห่งนี้โดยไม่ระบุตัวตน ผู้กองเดินวนไปมาอย่างครุ่นคิด เขารู้ดีว่าถ้าปล่อยให้ความเข้าใจผิดเกิดขึ้นระหว่างสองประเทศเพียงเพราะโดรนลึกกลับลำเดียว สถานการณ์อาจบานปลายจนควบคุมไม่ได้ โซวันมองสีหน้าของผู้กองแล้วก็ยิ่งรู้สึกหนักในอก แม้พวกเขาจะเป็นเพียงทหารประจำการเล็กๆ แต่ทุกการตัดสินใจอาจส่งผลต่อภาพใหญ่ของความสงบในพื้นที่ได้อย่างไม่คาดคิด ในระหว่างนั้นทุกหน่วยได้รับคำสั่งให้เพิ่มระดับการเฝ้าระวังสูงสุด ทหารทุกนายต้องเตรียมตัวตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่มีข้อยกเว้นโซวันถูกสั่งให้ขึ้นเวรอีกครั้งแม้ร่างกายจะล้า แต่เขาก็ไม่อาจปฏิเสธหน้าที่ได้ เขานั่งหลังปืนกลเหมือนเดิมใช้สายตาวอสวีปความมืดที่กำลังจางลงเมื่อแดดเย็นสาดผ่านเส้นขอบฟ้า ความเงียบที่ปกคลุมพื้นที่ทำให้ได้ยินแม้กระทั่งเสียงใบไม้ไหวอ่อนๆ ซึ่งยิ่งทำให้เขาไม่วางใจมากขึ้นไปอีก เมื่อค่ำลงอีกครั้งสถานการณ์ก็ยังไม่คลี่คลายทหารทุกคนต่างจับตาดูความเคลื่อนไหวผิดปกติใดๆที่อาจบ่งบอกว่าโดรนจะกลับมาอีกหรือไม่ โซวันภาวนาให้คืนนี้ไม่ต้องพบเจอความตึงเครียดเหมือนช่วงบ่าย แต่ความหวังนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่เขากล้าคาดเดาได้ง่ายๆทว่าโชคดีที่ทั้งคืนผ่านไปอย่างเชื่องช้าโดยไม่มีเสียงผิดปกติ ไม่มีแสงไฟลึกลับ และไม่มีวัตถุบินเหนือศีรษะทุกคนได้พักลมหายใจเล็กน้อย แม้จะยังไม่วางใจแต่ก็รู้สึกผ่อนคลายจากความกดดันที่กดทับมาตลอดทั้งวัน รุ่งเช้าของวันถัดมาทีมข่าวท้องถิ่นถูกส่งเข้ามาเพื่อทำรายงานเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมของทหารกัมพูชา พวกเขาตั้งกล้องถ่ายภาพบรรยากาศทั่วฐานจนมาถึงโซวันที่กำลังขัดปืนกลหนักเหมือนเช่นทุกวัน ภาพนั้นถูกบันทึกไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่กลับกลายเป็นภาพที่ถูกเผยแพร่ไปยังสื่อหลายสำนักอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดการตีความไปต่างๆ นานาทั้งเรื่องการเตรียมพร้อมสู้รบหรือความเป็นไปได้ที่จะมีการปะทะ ทว่าในความจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการรักษาความปลอดภัยและทำตามคำสั่งเท่านั้น ไม่มีเจตนาจะยั่วยุหรือแสดงความก้าวร้าวแต่อย่างใด ข่าวที่แพร่กระจายทำให้ทางการทั้งสองประเทศต้องเร่งตั้งโต๊ะพูดคุยกันเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงเจรจากันอยู่นั้น ฐานของโซวันเริ่มกลับมาเงียบสงบ รถยนต์ขนทหารและยานพาหนะบางคันเริ่มเคลื่อนออกไปเพื่อปรับกำลังใหม่ตามคำสั่ง โซวันมองดูปืนกลหนักที่เขาขัดจนสะอาดวาวอีกครั้งก่อนจะดึงผ้าคลุมมาปิดช้าๆ เขาภาวนาให้มันไม่ต้องถูกใช้งานจริงแม้แต่นัดเดียว ในที่สุดความตึงเครียดตลอดหลายวันที่ผ่านมาก็ค่อยๆ คลี่คลายลงทิ้งไว้เพียงความเหนื่อยล้าและบทเรียนเงียบๆว่าในพื้นที่ที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้ แม้เพียงเสียงหรือภาพหนึ่งภาพก็สามารถทำให้สถานการณ์สั่นคลอนได้อย่างคาดไม่ถึง